พี่ตูนบอดี้สแลมค่ะที่ได้ออกมาอัปเดตชีวิตนะคะ หลังขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อลูกสองค่ะ happy กับชีวิตคุณพ่อลูกสองสุดๆนะคะสำหรับพี่ตูนบอดี้สแลมที่ก็เพิ่งจะให้กำเนิดลูกสาวทายาทคนที่สองไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ โดยพี่ตูนก็ยอมรับเลยนะ บอกว่าเห่อลูกสาวแบบสุดๆนะคะ แล้วตอนนี้ชีวิต complete แล้วด้วยกับฐานะพ่อลูกสองค่ะ และที่สำคัญความรักที่มีให้กับก้อยรัชวินผู้เป็นทั้งภรรยาแล้วก็แม่ของลูกเนี่ยก็ไม่ได้เคยลดน้อยลงเลยนะคะ แถมดูท่าว่าจะรักมากกว่าเดิมด้วย เพราะเธอก็ชมไม่ขาดปากเลยบอกว่าเธอเนี่ยยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อดูแลลูกแล้วก็พี่ตูนรับหน้าที่ทำงานดูแลครอบครัวค่ะ
รู้สึกว่า complete เพราะชายหญิงสองคนแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็สี่สิบกลางๆแล้วเริ่มที่จะแบบ เอ่อเหมือน อ่อนระโหยโรยแรงลงไปนิดนึงแล้วอะไรเงี้ยฮะ ก็ คิดว่าน่าจะโอเคสำหรับลูกสองคนแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอาจจะมีพลิกโผไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน
พี่ก้อยล่ะคะ
ครับ
พี่ก้อยเขาอยากมีเพิ่มไหม
พี่ก้อยน่าจะ น่าจะโอเคกับสองคนเหมือนกันน่าจะโอเคกับสองคนเหมือนกันเพราะว่า
แต่ถ้ามาเพิ่มเราก็พร้อมใช่ไหมคะ
พร้อมแน่นอนฮะก็จริงๆแล้วเราก็รักกันรักกันเหมือนเดิมเนาะแต่เวลานะมันวันหนึ่งมันก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็ คิดว่าเราต้อง ต้อง สมดุลให้มันมันให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเราก็ดูแลลูกแล้วก็อีกทางหนึ่งเราก็ดูแลจิตใจภรรยาด้วยเพราะว่าตอนนี้น้องก้อยเขาก็เหมือนอยู่อยู่กับที่บ้านเลี้ยงลูกสองคนเนี่ยเป็นแบบแบบ full time เลยเราก็คิดว่าเขาเสียสละมากเลยเนาะที่แบบไม่ออกมาทำงานเนี่ยเราเป็นคนออกมาทำงานเนี่ยเราต้องเราต้อง กลับไปแล้วเหมือนไปไปช่วยทำให้เขาเนี่ยเพราะการอยู่บ้านมันบางทีมัน มันก็เหนื่อยมากอะเนาะการดูแลลูกสองคนเราต้องช่วย support ในในทุกๆด้านที่เราทำให้เขามีความสุขได้อะไรเงี้ยครับ
เป็นครอบครัวที่น่ารักจริงๆนะคะคุณผู้ชม